ดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กกอกนะคะ เช้านี้ ของสองอาหลานนะไม่ได้ไปโรงเรียนนะช่วงนี้ยังไม่เปิดเทอมนะคะก็น่าจะเป็น ช่วงพฤศจิกานะเออไม่น่าแหละพฤศจิกาวันที่สามนะเห็นคุณครูแจ้งมา นี่เราก็มากินข้าวเช้าก่อนเมนู ให้มันมืดเนาะดังเนี้ยอย่าใส่เยอะนะลูกโอ้ยโอ้ย อะไรขนาดนั้นลูกควายแล้ว <laughs> โอ้ยเยอะไปแล้วลูกเอ้ย เยอะไปแล้ว
เดี๋ยวเป็นไต
อืมเอ็ดไตดำค่ะ
เยอะเกิน
อ่ะจิ้มจิ้มชิ้นใหญ่ไปไหมแตงกวาน่ะทำให้น้องใหม่นะตัดอีกหน่อยลูก ตัดอีกขามันใหญ่ไป
มา
เมนูอะไร ว้าว แตงกวาจิ้มเกลือแล้วก็มีปลาทูด้วยปลาทูทอดเอากินข้าวกับปลาทูทอดด้วยเนอะ เอาเนื้อปลาใส่ให้น้องหน่อยลูก นี่ค่ะก็มีทอดปลาทูชุบร้อนๆเลยนั้น แล้วก็ มีไอ้ อุมันปูใส่หอยนะทุกคน นี่ อุมันปูใส่หอย ช่วงนี้ข้าวสวยแล้วหมด อดกินข้าวผัด สงสัยต้องได้ซื้อกิน เดี๋ยวรอข้าวสวยใหม่ออกก่อน เอากินลูกไหนพี่พลอยทำให้แล้วนะ เออเอ เนี่ยแม่ว่าจะว่าอะไร เออเห็นแตงกวาจิ้มเกลือแล้วนึกถึงตอนเด็กๆอ่ะ เวลาไม่สบาย แล้วแบบกินอะไรก็ไม่อร่อยนะกินกินอะไรก็แบบ มันกลืนจะไม่ลงอ่ะก็เลยแม่ก็เลยเอาแตงกวาแล้วก็มาให้จิ้มน้ำปลาหรือจิ้มเกลือกิน มันจะทำให้อ่ะปากเรา เหมือนมีน้ำลายเหมือนเหมือน มันอยากจะให้กินข้าวอ่ะ มันกินข้าวไม่ได้แล้วเราไม่สบาย หืม อ่ะ ใครเป็นไข้ น้องเหรอเหรอก็ไปฉีดยาสิคะ เอ้า
ชื่อเจ้าเลียว
เฮ้ยไข้โกหกอีกแล้วให้ไปฉีดยาแล้วบอกว่าไม่
เบดู
โอ้ยอันนั้นนะเขาเรียกว่าเป็นหวัดลูกไม่ได้เป็นไข้ถ้าเป็นไข้เดี๋ยวหนูนอนชมอยู่แล้ว อ่ะกินด้วยกินด้วยเอาข้าวเขาด้วยนะนะ จิ้มเกลือเดี๋ยวเอาปลาทูยังจิ้มเกลืออีกเอออย่าจิ้มเยอะนะลูกเดี๋ยวไตทำฮะ จิ้มนั่งดีๆหน่อยนั่งดีๆหน่อยเดี๋ยวไปกระติดแดงอีกเหมือนวันนั้นน่ะ <laughs> เพราะว่านั่งแล้ว เงอะไปงะมาน่ะ
เล่นอยู่ข้างหลัง
อืมข้างหลังก็
ข้างข้างหลังอยู่เอว
คันเอว หลังก็คือหลังเอวก็คือเอวนะคะ
ข้างหลังอยู่เอว
มันจะไม่เหมือนกันนะคะ หลังกับเอวอ่ะ
อันนี้ก็เป็นน้ำเนี่ยไม่ได้ว่าตอนกระปู
อ้าว ก็วันนี้ใส่ข้าวน้อย อ่ะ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 ไปไหนอีกแล้ว อ่ะไปกินลูกไปกินมากินนั่งกินนั่งกิน เฮ้ยอย่าลุกไปลุกมาหลายอย่างว่าเบะมันนะ เดี๋ยวข้างเติมมาแล้วเอาเอาเอาใครบางคนอยากลุกมากินข้าวด้วยแล้ว อ้าวใครบางคนก็อยากกินข้าวด้วยแหละจริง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  อืมอืมอืม ลูกก็อยากลุกมากินข้าวเหรอลูก
อืมพี่มิน
ลูกก็อยากมากินข้าวเหรอ
ฮะ ฮะ
อืม อืม หนูกินด้วย หนูกินด้วยสิคะ หนูกินยังไม่ได้ลูกหนูกินยังไม่ได้ โอ้ยจุกข้าวได้สวย ได้สวยจุกที่ข้าวแล้วทำไปไปเอาให้ เดี๋ยวหนูกินไม่ได้หรอก
อ่ะพี่มินกินข้าว
กินข้าวแล้วกินท่าน อืม ไม่ได้ไม่ได้พอแล้วพอแล้ว ไม่ได้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นะพ่อพ่อ หนูกินยังไม่เป็นเลย
แตงกวาเป็นผัก
แตงกวาเป็นผักเป็น
น้องยังไงน้องจะจะมาจกข้าวเหนียวนี่นั่นนั่นนั่น โอ้ยคุณ อ่ะจกข้าวเหนียวแล้ว พอแล้วลูกพอแล้วสองมือแล้วนี่ เต็มสองมือแล้ว อ่ะใครจะลำลำให้ลำให้พี่มินดูนะน้อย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 อารมณ์ยังไม่ดีอ่ะกินลูกกินดิดิ
พี่มิน
จิ้มเกลือแล้วก็กินข้าวด้วย อืมนี่อืม มิน อืม แม่ว่านะพ่อ อืม อืม เป็นคันนะลูกนะ เนาะพ่อนี่ อืมมันคางก็
เพราะว่า
มันเก่าแล้วมันขูดแหละมันรู้
เพราะว่าเป็นอีบอ
เป็นตัว
เป็นคืออันเก่ามันละ
นี่เนาะคุณเนาะมันเป็นก็คือดี อ่ะกินข้าวลูกอร่อยอร่อย
บิน นี่นะ เฮ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ว้าย
อ๋อเบื่อจะเห่า
กระจุยกระจายไปเลย จุยกระจายไปเลยพี่เมน ไม่ได้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใช่
คุณน้องอยากได้เนี่ยคุณพอแล้วลูกเต็มกำมือนี่นี่นี่เต็มกำแล้วนี่เต็มกำเต็มกำ
หนึ่ง
อืม
สองสาม
เต็มสองกำมือแล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืมไม่กรอบ
มีกรอบบอกมันน้อยมันเลยไม่กรอบลูกนะ นี่ลูกนี่ลูกนี้น่าจะกรอบกว่า อือฮึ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  อ่ะกินลูก แตงกวาพอดีกินเลยนี่จิ้มเกลือนี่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 จิ้มอย่างนี้ อืมอืมอืม อืม
นะ
อืม นั่งกินข้าวดีๆลูกปะ
ลงน้ำเลย
เดี๋ยวก็มาข้าว หนูเคี้ยวยังไม่ได้ลูก อืมลูกมันถึงน่าจะร้อนนะแม่ลูกจะดื่มไม่ได้ทุกอย่างนะ
ก็มันคันอ่ะ
อืม อืม เดี๋ยวหนูก็กิน
นี่กินข้าวหรือยัง
กินให้หมดนะลูกสามคำอีกสามคำเร็ว
ดูเนื้อปลาเน้นๆ
แล้วก็ทูเน้นๆอร่อยอืมกินเยอะๆ
เฮ้ย
คนเนี้ยคนเด้คนเนี้ยคนเด้ เอาน้ำไปไหน น้ำจะไปไหน
ดูน้ำสาวิ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ